ครับสวัสดีนะครับทุกๆท่านสำหรับในตอนนี้เดี๋ยวให้ลองเปิดข้อสอบขึ้นมานะครับข้อสอบ หัวสีส้มๆเนี่ยแนวข้อสอบวิชาระเบียบกองทัพบกว่าด้วยงานสารบรรณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ใครมีนะครับใครมีข้อสอบแล้วก็เปิดมาดูตามได้แต่ถ้าใครยังไม่มีก็ดูจากหน้าจอของท่านนะครับ ลองเลื่อนไปข้อสิบหกนะครับข้อสิบหกดูซิเป็นยังไง ข้อสิบหกนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับข้อสอบ ข้อสอบนี้คือหนึ่งในสี่ของมิติการฝึก การฝึกวิชาระเบียบงานสารบรรณ ฝึกแบบเร่งรัด นะครับการฝึกแบบเร่งรัดเนี่ยวัตถุประสงค์ของผมต้องการให้คุณมีคะแนนสอบ เพื่อแข่งขัน นะครับหลายๆคนยังไม่เข้าใจหลายๆคนต้องการเรียนแบบละเอียดตรงนั้นไม่ใช่ตรงนั้นคุณจะต้องไปเข้าเรียนหลักสูตรที่เป็นขั้นเป็นตอนแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะฝึกแบบเร่งรัดหนึ่งความรู้มีแน่นอนสองคุณมีคะแนน นะครับเร่งรัดก็เหมือนกับไปทางลัดนะครับ ดีเทลรายละเอียดอะไรบางอย่างคุณจะต้องไปต่อยอดเองตรงนี้ผมจะมาเน้นว่าแนวข้อสอบเนี่ย ทิศทางที่จะออกสอบเนี่ยจะเป็นมิติแบบไหนอะไรยังไงนะผมจึงไม่เฉลยไง อย่างยกตัวอย่างเนี่ยเห็นไหม ไม่เฉลยเลยกขคงทำไมผมถึงไม่เฉลยเพราะผมมีกลยุทธ์ของผมไงผมต้องการให้คุณฝึกอ่านหนังสือหรือตำราฉบับเต็มนะครับตำราฉบับเต็มเพื่อคุณจะได้ ทราบเนื้อหาทั้งหมดของวิชาระเบียบงานสารบรรณนี่คือนัยยะของผม คุณอ่านเนี่ยปุ๊บแล้วคุณก็มาอ่านข้างล่างในกล่องเนี่ยแล้วคุณจะรู้เลยว่าควรจะตอบข้อไหน นี่คือการฝึกนะครับอ่ะเปิดไปข้อสิบหก ปัญหาข้อนี้ ทำไมต้องเอาข้อนี้ขึ้นมาเพราะว่า อย่างที่กล่าวไปแล้วในคลิปที่ผ่านๆมา ปัญหาสอบทางทหารเนี่ย เขาจะมีลูกล่อลูกชนหลอกไปหลอกมาให้คุณสับสนสลับไปสลับมาและ <laughs> ผู้เข้าสอบหลายๆท่าน ที่ติดต่อกลับมาพูดคุยกันหลังสอบเสร็จ อาจารย์ขา ความเร็วของหนังสือเขาหลอกหนูค่ะ ด่วนที่สุดๆก็มีค่ะมันไม่มีค่ะเห็นไหมถ้าเราไม่มาฝึกเหมือนเราลง ลงไปลองสนามเนี่ย การฝึกทำข้อสอบเนี่ยสำคัญมากในมิติที่สามของการฝึก เหมือนคุณตรวจสนามอะเวลาสมมติคุณเป็นนักแข่งรถเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีการให้ตรวจสนามคุณจะรู้เลยว่าโค้งนี้นะมันหักศอกขนาดนี้เราจะต้องใช้ความเร็วเท่านี้ นะ คุณลงไปปักหมุดที่จำเป็นจำเป็นสำคัญก่อนเวลาคุณไปเจอ สอบจริงๆคุณสบายเลยสมาธิคุณจะ ไม่หลุดออกไปมากมายกับความตื่นเต้นกับความประหม่านี่คือ จุดแข็งของมิติที่สามมิติที่หนึ่งคืออะไรจำได้ไหมมิติที่หนึ่งผมให้คุณอ่านสรุปที่ผมสรุปทั้งหมดเลย ถ้าคุณมีเวลาน้อยคุณอ่านแบบลวกๆอ่านแบบหยาบๆอ่ะอ่านให้เห็นภาพแต่ไม่ใช่อ่านแบบข้ามนะแต่ต้องอ่านทุก ทุกประโยคที่ผมได้ส่งให้เมื่อคุณอ่านเสร็จเรียบร้อยมิติที่สองคุณทำอะไรคุณเข้ามาทำแบบฝึกแบบฝึกหัดที่ผมเตรียมไว้ให้เพื่ออะไร สร้างระบบการจดจำให้มันละเอียดยิ่งขึ้น มือจดตาดูสมองจำนี่คือสูตรมือจดจดอะไรจดคำตอบที่ถูกต้องที่ผมถามผมจะให้ไฟล์ไปสองไฟล์ไฟล์แรกผมเฉลยไว้ให้เรียบร้อยอย่างสมมติผมถามว่า ความเร็วของหนังสือเป็นแบบไหนคุณก็อ่านเฉลยเลยแล้วคุณก็จดในช่องว่างนี่ไงคือการสร้างระบบการจดจำแบบละเอียด มิติที่สามคุณทำข้อสอบตัวนี้เห็นไหมมิติที่สี่คืออะไร ก็คือเข้าห้องสอบเพื่อทำการประเมินผลตัวเองเลยว่าทั้งสามมิติที่คุณฝึกมาเนี่ยคุณได้คะแนนเท่าไหร่ ถ้าคะแนนยังไม่เป็นที่น่าพอใจคุณก็กลับมาฝึกอีก แล้วคุณก็เข้าไปทำข้อสอบอีกข้อสอบมันจะสลับไปสลับมามันไม่เรียงเหมือนเดิมหรอกมันจะทำให้คุณงงไปงงมานะครับความอดทนเนี่ยถึงแม้มันจะขื่นขมแต่ผลของมันก็หวานชื่นเสมอ กรณีศึกษาเพื่อนๆนะครับสอบได้อันดับสูงสุดกันมากมายนะครับ ปัจจัยเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยไม่ใช่ว่าข้อสอบจะทำให้คุณสอบได้อันดับหนึ่งนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยที่ผมต้องการจะสื่อซึ่งหมายความว่า มันคือเครื่องมือนะครับเครื่องมือคุณจะต้องฝึกใช้เครื่องมือถ้าใครเข้าใจคำคำนี้ คุณจะต้องฝึกใช้เครื่องมือให้เป็นถ้าคุณได้เครื่องมือไปแล้วคุณไม่ฝึกใช้เรียบร้อยเลยศูนย์เปล่าเลย ทำไมผมจะต้องโทรคุยกับแทบทุกๆคน ด้วยค่าคอร์สแค่สองร้อยเก้าสิบบาทสองร้อยบาทเนี่ยโอ้โหบางทียังกับน้องแท้ๆเลยนะ บางคนอย่างกับน้องแท้ๆผมต้องคุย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  คุยจนเขาเข้าใจว่าอ๋อต้องฝึกแบบนี้นี่เองและสุดท้าย เขาก็มีความสุขนะผมจะมองเรื่องการติวเป็นเรื่องวิทยาทาน ผมไม่ได้มองเรื่องว่าเป็นธุรกิจ ธุรกิจในลักษณะนี้หมายความว่า ตั้งหน้าตั้งตาขายแล้วก็อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะผมผมสงสารน้องๆทุกๆคนมากนะผม พูดเลยผมออกตัวก่อนเลยผมตำแหน่งผมคือครูนะครับผมอยู่ในกองทัพกองทัพบกนะครับนี่คือจิตวิญญาณของครู อย่างวิชาระเบียบกองทัพบกว่าด้วยงานสารบรรณเนี่ย นะครับ ไปซื้อตำราที่ไหนก็แล้วแต่ ไปเห็นหน้าปกเขาของมากมายเลยใส่วิชานู่นวิชานี่วิชานั่นมา ทั้งๆที่ในขอบเขตของสนามสอบของตัวเองไม่ได้มีสอบวิชาพวกนั้น สรุป มานั่งอ่านกัน นะเขาเรียกว่าโอ้โหตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเลยนะเป็นสุภาษิตเนี่ยมันมันมันเกินขั้นกว่า และสิ่งที่เลวร้ายไปกว่านั้นนะครับติดต่อกลับมามากมาย อาจารย์คะ หนูซื้อตำรามาผิดแล้วไปซื้ออะไรมาล่ะครับ หนูไปซื้อระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีมาอ่านอ้าวไม่ได้นะครับคำนิยามอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้พวกคำจำกัดความอ่ะทหารก็คือทหาร ผมก็พูดไปแบบเนี้ย นะครับฝากไว้นะครับในจุดเนี้ยเหมือนกระดุมเม็ดแรกเลย อันดับแรกเลยคุณจะต้องอ่านระเบียบการให้เข้าใจก่อน มิติสองมิติของระเบียบการคือในเรื่องของคุณสมบัติคุณมีคุณสมบัติตรงไหมที่จะเข้าไปสมัครเนี่ยไม่งั้นคุณก็ไป ไปรวบรวมเอกสารหลักฐานในการสมัครฟรีไงเพราะคุณสมบัติคุณไม่ได้ใช่ไหมครับสอง คุณสมบัติในที่นี้ยกยกตัวอย่างเช่นอะไร วุฒิการศึกษาหรือสาขาวิชาที่คุณจบมันตรงกับตำแหน่งที่เขาเปิดรับหรือเปล่า นะไม่ใช่ว่าเห็นเปิดรับคุณก็ไปสมัครเลย สองหลักฐานการสมัครเนี่ยสำคัญมากนะครับคุณก็ต้องดูให้ครบถ้วนไม่งั้นคุณก็จะถูกตัดสิทธิ์